เอามันมามัจฉาหนี มัจฉาหนีเลย เฮ้ยหนี มา ไปไปหนีหนีหนี เฮ้ยหนี ไปไปหนีหนีหนี โอ้วุ่นวายอ่ะ เออมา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  มาขวัญมา มา ไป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 เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ วันนี้นะครับ พาเบบีเดินออกข้างนอกครั้งแรกนะฮะ ตอนเดินออกจากคอกก็อุ้มออกนะฮะ เดี๋ยว ดีล็อกประตูก่อนลูกแป๊บนึง ดีล็อกประตูก่อนแป๊บนึง อ้าวจานเด้อกล่องรู้ยาบิ รู้ยาบิ เดี๋ยว เรามาดู สมาชิกแก๊งนะครับว่า จะทำตัวไงเวลาออกมาข้างนอกมาดูน้องนะ นี่สมาชิกมาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวพี่ประชาต้องมา เดี๋ยวพี่ประชาต้องมาแน่ เฮ้ยน้อง เข้ามาไม่ได้หรอกเธอเธอเข้ามานี่แม่เธอดีดแน่ เข้าไม่ได้ ดมพี่มัจฉาสิลูกดมพี่มัจฉาสิ ดมพี่มัจฉาดูสิ พี่มัจฉาอยากรู้จักอ่ะ ฮะ ดมดิดมพี่มัจฉาสิเออดมพี่มัจฉาหน่อยเอาพี่มัจฉาดมหน่อย เอาดมหน่อยเล่นเล่นหน่อยดิ เฮ้ย โอ้ยแม่ขวางอย่าขวางเหยียบเท้าดิ กล้าให้ดมหน่อยสิ ให้เขาดมกันหน่อยสิพี่น้องกัน ให้มัจฉาดมหน่อยเอาเร็ว เอามัจฉามา ให้ดมน้องหน่อยสิ โอ้มันห่วงหน้าดูเลย การ ห่วงไอ้ตัวเล็กน่าดูเลย มานี่ดิตีแมงให้มา เบบีเริ่มวิ่งแล้วนะครับ อ้าวน้องวิ่งแอนเนี่ยแอนเนี่ยกระโดดกระโดด ไอ้น้องอ่ะคึกคักอยู่ข้างในวงนะครับเฮ้ยเฮ้ยชนดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้องคึกคักอยู่ในวง ส่วนคุณพี่ก็ คึกกับน้องไปด้วย แต่คุณพี่อยู่นี่ <laughs> FC ครับ FC ดู FC สิครับ FC อยู่นี่หมดเลยครับ แม่ ไม่ไปไหนเลย นี่เขาเรียกว่า อันนี้แหละพี่เลี้ยงตัวจริง <laughs> เผลอเมื่อไหร่โดนฉกลูกแน่ขวัญ ขวัญก็บอกว่าไม่เป็นไรหย่านมใกล้ๆหย่านมเมื่อไหร่ใครจะเอาไปเลี้ยงก็เอาไป ขวัญปล่อยลูกเร็วอยู่นะครับขวัญหย่านมลูกได้ก็ทิ้งเลยนะครับขวัญจะปล่อยลูกเร็วแต่ถ้าเล็กๆนี้ก็ห่วงอยู่เมื่อกี้มัจฉาจะเข้าหาก็ แง่งใส่มัจฉาอยู่ขู่มัจฉาอยู่นะ เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเข้าเต้าอีกเข้าเต้าฟอร์มอย่างนั้นแหละ ทำเป็นเข้าฟอร์มไปงั้นแหละ ไม่รู้จะทำอะไรแก้เขิน มันเป็นจะโดนส่งติงเอา <laughs> เดี๋ยว ดูดก็ไม่ดูด แล้วก็แมงด้วยนะเหลือบด้วยนะอันนี้ก็ตีให้ขวัญไปหลายตัวนะครับ เอาวิ่งจี ฮะ ไม่วิ่งเหรอ ลูกไม่วิ่งเหรอ ฮะ นั่นเนี่ยไปละไปละ นั่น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  เอาออกมาเดินเล่นยามเย็นนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ออกมา ก็ไม่ไหว ให้ได้ยืดแข้งยืดขาบ้างดูพี่มัจฉา พี่มัจฉาก็แบบอยากเข้าหาน้องอย่างเลย เมื่อกี้ อุ้มน้องไปหาใกล้ๆนะแม่ก็มาขวางนะครับดู ขวางหน้าขวางตา อ้าวให้น้องนอนสบายใจเลย ผมชื่อฝันหวานนะครับ ชื่อไทยชื่อฝันหวาน ชื่อสากลชื่อสวิตดรีมครับ ไม่ต้องฝันหวานละฝันเป็นจริงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ฝันกันไว้เยอะว่าจะได้ตุดแอปไหม ได้จุดไหมนะครับตอนนี้ได้จุดละ ไม่ต้องฝันกันละเป็นจริงละฝันเป็นจริงละ พี่มัจฉาก็เป็นฮีทนะ ไม่รู้จะเอาไปผสมยังไงเป็นได้กี่วันแล้วก็ไม่รู้ เพิ่งมาเห็นนะครับ อ่ะหนุนตักไหมลูกอ่ะ หนุนตักไหมอ่ะหนุนตักหนุนตัก อ่ะหนุนตักหนุนตักอ่ะหนุนตักเอาหนุนตักดิ <laughs> ดูแม่ ฟ็อกซี่ มันก็ไปอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่เรียบๆเคียงๆอยู่กับเด็กนี่แหละ ฮะ อยากได้ลูกอยากเลี้ยงเด็กมั้ง ฮะ ฮะ นะฟ็อกซี่อยากเลี้ยงเด็กมั้ง ฮะ อยากเลี้ยงเด็กน้อยอ่ะฮะ เด็กน้อยก็นอนนะนะ ฟ็อกซี่อยากเลี้ยงเด็กน้อยมั้ง หนุนตักนะ สบายใจแลบลิ้นแผลบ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  ฮะ ไปขวัญมา โอ้ย มาขวัญมา มามามา เอาขวัญมามาชาหนี มาชาหนีเลย เฮ้ยหนี มา ไปไปหนีหนีหนี เฮ้ยหนี ไปไปหนีหนีหนี โอ้วุ่นวายอ่ะ เออมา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  มาขวัญมา มา ไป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 เฮ้ย เฮ้ย ไปไปไป เออ ไปไปมากันดีมา มากันดีมา มา โอ๊ย มาขวัญไป เอามาเลย มาขวัญมา เออเข้าไป เออ โอ้ย หนักเว้ย อาชาหนี ไป เฮ้ย ฟ็อกซี่ออกไป ฟ็อกซี่ออก ฟ็อกซี่ออกไป ฟ็อกซี่ออก ฟ็อกซี่ออกไป ไปฟ็อกซี่ออก ออกไปเลย ฟ็อกซี่ออกไป ไปฟ็อกซี่ออกไป ไปออกไป โอ้ยวุ่นวาย ชีวิตก็วุ่นวายเลย นี่แหละ ไอเรียน่ากับพ่อตัวเองไม่ต้องดูน้อง เหนื่อย ไปเรียน่าไปเรียน่าออกไปไปลูกไป ไปดีรักเหมือนเดิม ไป เอาไปลูกไป เอาไปก่อนเข้าคอกตัวเอง ไปคอกตัวเองเฮ้ย หมอมีน้องนี่มันจะหาน้องกัน ทำไมชีวิตวุ่นวายเนี่ย ไปลูกไป ลูกไปเข้าคอกไป ไปไปไป เดี๋ยวเข้าคอก ไปเข้าคอกนะไม่ใช่ออกนะ ไป ไปเข้าไป ไปลูกไป นี่เข้าคอกนี่เออเข้าไปเก่งค่ะ เก่ง ไปมาฉามา มาเร็ว มามัจฉาเข้าคอกมา มาเร็วๆไม่ต้องวิ่งหนีเลยรู้ว่าจะออก มา เข้าเลยเข้าคอกเลย เข้าไปเลย ไป เดินไปเลยเข้าคอก อุ้มน้องเมื่อยเลยเว้ย อ๋ออีตอนออกอะวางแค่หน้าคอกดีกว่า อันนี้อุ้มไปยันนู่นเลย หมดแรง โอ้ต้องออกกำลังกายแล้ว โอเคนะครับก็ อันนี้คือบรรยากาศ ชุลมุนวุ่นวายระหว่าง พี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็บรรดาลูกๆนะครับที่เกิดใหม่ก็ ดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ทำร้ายกันนะครับแม่ขวัญก็ไม่ดีดใครนะครับไม่ดีดลูกไม่ดีดอะไรแต่แค่แบบเหมือนขู่หูลูกไปข้างหลังแล้วก็ขู่แล้วก็แต่ละตัวก็รักน้องนะรักเด็กนะครับ ก็ดีไปมัจฉาก็อยากเอาไปผสมอยู่ตอนนี้เป็นฮีทละเดี๋ยวต้องจับวันว่า มันเริ่มเป็นกี่วันนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าวันนี้ที่เป็นมันเป็นมากี่วันแล้วนะ เดี๋ยวรอดูแต่วันนี้รู้สึกว่า ต้องสังเกตแล้วล่ะ นะแค่คิดตามก่อนลูก โอเคนะจ๊ะไปนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ